สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ วันนี้มีหนังสือจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า INVESTOR MINDSET นะครับ รู้ทันอารมณ์สร้างกำไรด้วยเหตุผลนะครับ เขียนโดยคุณจิมนะครับ สรุตโชติเสรีวิทย์นะครับคุณจิมนี่เคย เคยสรุปหนังสือผมนะครับ ที่ชื่อว่าเนี่ยนะ ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทเมื่อปี สิบเก้า นะครับ ก็ ก็เป็นอะไรที่ มีคนดูเยอะกันเนาะ เจ็ดพันเก้าร้อย เลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ แนะนำหนังสือของคุณจิมเป็นการตอบแทนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะ ที่ผมเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมรู้สึกว่า คุณจิมเขียนได้ไหลลื่นดีมากเลย สรุปกระชับสั้นแล้วก็เข้าใจครับ เข้าใจง่ายมากเลยนะ สมแล้วละที่เขาที่เขาลงว่าเข้าใจง่ายครับ จริงนะจริงนะฮะ เอ่อ ผมเลยตึงหงิดตึงหงิดว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้ว เคยได้ยินว่าคุณจิมเนี่ย ได้รับ รางวัลอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเขียนนะเคยไป เคยไปเนี่ย ผมก็ไปเจอเนี่ยฮะ คุณจิมนะคุณสรุตเนี่ยนะ เป็นผู้ชนะเลิศครับ Stock Writer Season หนึ่งของ Stock Tomorrow นะฮะเอามิน่าล่ะ มีทักษะแล้วก็ มีความรู้แบบนี้นี่เองครับ ถึงได้เขียนหนังสือได้เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ จริงๆ เรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะ เล่มนี้เขาพูดเขาบอกว่า INVESTOR MINDSET เนี่ย ถ้าถ้าจะให้ ผมมองเรื่องของเนื้อหานะ มันก็ ก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า bias นะครับ คุณจิมได้ลง detail ได้ list อะ detail ของ bias หรืออคติของนักลงทุนเนี่ย มาให้เราเราอ่านเราเห็นนะครับ ลงในหนังสือเนี่ย มีอยู่ สามสิบสอง บทนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็น bias ทั้งหมดนะคุณจิมก็ได้แทรก เรื่องราวของ beginner's luck ด้วยครับ โชคดีของมือใหม่นะ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ จะมี IKEA effect อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ว่ามี เก่าหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะใหม่นะ IKEA เนี่ย เพราะเพราะว่าเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ จิตวิทยานักลงทุนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคลาสสิกครับ มีมาตั้งนานแล้วนะ มีมีคนเขียนมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าคุณจิมก็ได้เอา อะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเช่นว่ามี FOMO นะ Fear of Missing Out กลัวตกรถก็มีนะฮะ แล้วก็มีอะไร มีเรื่อง Power of Story ครับนี่อันนี้แทรกเข้ามานะ แล้วก็ สมการของคำว่าโชค luck เท่ากับ preparation แล้วก็ opportunity นะครับนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่คุณจิม ได้เขียน ให้เราได้อ่านในเล่มนี้นะครับ ข้อดีเล่มนี้คือเป็นการเอาเรื่องที่ เรียกว่ายาขมครับ เข้าใจไหมผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะ ที่พูดถึงจิตวิทยาการลงทุนเนี่ย ไม่เข้าใจเลยครับ อะไรไม่รู้ คือเขาเอาประมาณว่า เอาเคสของ การวิจัยอะไรสักอย่างครับ ที่มันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเรามามาให้เราอ่านไง ทำให้เรามันเห็นว่ามันไกลตัวไงจึงแบบ ไม่เข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนเราเรียนเหมือนเหมือนเราเรียน วิชาอะไรบางอย่างที่สมมติผมนะ ผมไม่ชอบวิชาไฟฟ้าเลยเพราะมันมันมันจับต้องไม่ได้อะคล้ายๆกันอะเหมือนเราไปเรียน เหมือนเราไปเรียนวิชาที่เรา ไม่คิดว่ามันจะเราไม่เคยรู้จักอะเราเรามันไม่ใกล้ตัวเราอะมันไกลตัวเราเข้าใจยากแต่ว่าคุณจิมเนี่ยเอาสิ่งที่ เอาสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องปีนกระไดอ่านนะมันอะไรที่มันซับซ้อนอะไรที่มันวิชาการจ๋าเนี่ย มาอธิบายครับ อธิบายผ่าน อ่า story ผ่านเคสที่ ทำให้เราเข้าใจได้ได้ง่ายครับง่ายแล้วก็อ่านไหลลื่นแล้ว แล้วก็สนุกกับการอ่านครับเพราะว่า เพราะว่า แทบทุกบทเขาจะเอาเคสของการคัดหุ้นด้วยด้วยข้อมูลต่างๆสมมติเนี่ยเนี่ย confirmation bias นะแกก็พูดถึงว่า มีการ เขาบอกเขาชอบหุ้นโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วก็พยายามหาเหตุผลมารองรับว่าทำไมต้องควรซื้ออ่ะเช่นว่าคนไข้ต่างชาติประมาณนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่การเปิดตึกใหม่ค่ายาเนี่ยใช่ไหมครับ ก็เป็นสิ่งที่เราอ่านแล้วโอ้เออเราคิดแบบนี้เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับ sunk cost effect เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ เราลงทุนไปแล้ว เลิกยากประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแต่ละข้อนะครับแต่ละบทเนี่ยเขาจะมีเขาจะคือคุณจิมจะ สมมติ sunk cost effect ใช่ไหมเขาจะว่า sunk cost effect คืออะไรใช่ไหมอธิบายผ่านผ่านเคสครับผ่านเคสชีวิตจริงเราแล้วก็ มีการตบท้ายด้วยวิธีแก้ครับ หนึ่ง สอง สามก็ว่ากันไปนะครับก็ ถือว่า ครบถ้วนนะครับครบถ้วนกระบวนความในการนำเสนอแต่ละบท คืออะไรครับหนึ่งคือเอาเนื้อหาที่เราเข้าใจยากมาอธิบายผ่าน ผ่าน story ผ่านเคสชีวิตจริงที่ใกล้ตัวเรา แล้วก็เอาเคสการการลงทุนมาเสริมด้วยสุดท้ายก็มีการตบด้วยการวิธีแก้ครับ ครบเครื่องครับถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เล่มนี้ ผมไปดูทางสำนักพิมพ์เพจสำนักพิมพ์พราวนะ ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ เนี่ย หนึ่งถึงสิบห้ากันยาเนี่ยติดอันดับหนึ่งแสดงว่า เป็นอะไรที่ น่าจะได้รับความนิยมแล้วก็มีการบอกต่อกันเยอะนะครับ คิดว่าแฟนคลับของเราแฟนคลับผมเนี่ยน่าจะซื้อกันเยอะละเพราะว่าเล่มนี้เป็นอะไรที่ ถ้าขายดีน่าจะแพร่หลายกันเป็นอย่างมากนะครับ มีอะไรต่อนะผมผมรู้ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับเออคุณจิมเก่งนะครับ ในบทในบทแรกเนี่ยที่ชื่อว่า Beginner's Luck เนี่ยคุณจิมได้พูดถึงประวัติตัวเองเขาเรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ จุฬานะครับ เศรษฐศาสตร์จุฬาแถมอะไรครับ เกียรตินิยมนะครับไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่า โอ้ใครก็ตามที่เรียนเข้าจุฬาสอบเข้าจุฬาได้ก็เก่งนะใช่ไหม แถม เก่งที่สุดในในคณะอีกนี่ผมว่า ถ้าเปรียบเทียบกับเรานะเขาต้องเก่งสรุปอะครับ เก่งสรุปอย่างมาก อ่านหนังสือเข้าใจทำความเข้าใจแล้วก็มีการเชื่อมโยงได้เก่งกว่าเก่งกว่าคนทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ย อ่านเนี่ยนะ เก่งสรุปทำความเข้าใจเชื่อมโยงแล้วก็อธิบายเอามา เอามาเขียนให้เราเข้าใจได้ง่ายนี่แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา แนะนำนะครับ ท่านใดที่สนใจเรื่องราวของจิตวิทยาการลงทุนนะครับหรือว่าจิตวิทยานักลงทุนเองก็ตามนะครับ เล่มนี้ ควรเป็นเล่มเริ่มต้นสำหรับการทำความเข้าใจเรื่องนี้ศึกษาเรื่องนี้นะฮะ เพราะว่า อ่านง่ายและคุณจิมเอามา อธิบายให้เราได้แบบ ย่อยออกมาครับ ย่อยมาให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆครับ ถ้าท่านอ่านเล่มนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับมี มีเล่มหนึ่งที่คล้ายๆกันชื่อว่า จิตวิทยาการลงทุนนะครับผมไปเจอที่ของ ของ เอ็น ซิก นะครับเล่มนี้นะ ก็เห็นไหมครับเล่มนี้ มีการเขียนมีการปรับปรุงมาถึงห้า ห้า edition แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับเล่มนี้ก็ ค่อนข้างเล่มนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะหนานะบางๆบางๆนะมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบหน้าครับนะฮะ ก็ เนื้อหาก็เป็นอะไรที่ อยู่ใน อารมณ์เดียวกันนะครับถ้าท่านอ่านเล่มนี้ แล้วประทับใจเนี่ยลองอ่านเล่มนี้ดู อ่านของคุณจิมประทับใจแล้วลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับ ท่านก็จะได้ อีกเคสที่มันหลากหลายที่มันมากมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเคสของฝรั่งนะเคสฝรั่งแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะมีการเอาอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือจากการลงทุนครับซึ่งบางทีมันก็ไกลตัวเรานะอาจจะไม่ไม่ค่อยอินเท่าเท่าเล่มที่ที่คุณสรุตได้เขียนไว้นะครับก็นี่เป็นเรื่องราวของจิตวิทยาการลงทุนที่ที่ที่บ้านเราไม่ค่อยมีเนาะว่าไหม เอ้ยมันมีเล่มหนึ่งนะของ ของทางอะไรนะของทางคุณ มิสเตอร์ลอเรนซ์สิบอะครับเล่มนั้นก็หนาหนามากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ อ่านแล้ว อ่านแล้วมันก็เข้าใจยากพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นนะ เริ่มต้นแนะนำให้อ่านเล่มนี้ก่อนถ้าถ้าถ้าสนใจเรื่องราวของ จิตวิทยานักลงทุนนะครับเล่มนี้ก่อนเล่มของคุณจิมเนี่ยนะฮะ Investor Mindset ก่อนนะฮะถ้าถ้าท่านอ่านแล้วจริงๆเล่มนี้เอาอยู่เลยนะเอาอยู่แล้วแต่ถ้าถ้าท่านคิดว่าชอบสไตล์ชอบเรื่องราวประมาณเนี้ยก็ลองไป ไปไปอ่านหนังสือเมื่อกี้เรียกว่าเนี่ย จิตวิทยาการลงทุนต่อก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ได้มีเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำหนังสือ ที่เกี่ยวกับจิตวิทยาการลงทุนนานๆจะมีมาทีเนาะ นานๆจะมีคนเขียนมาทีก็แนะนำนะครับ เอ่อราคาสองร้อยสามสิบห้าบาทนะครับมีอยู่ สองร้อยแปดหน้าครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับแล้วก็ออนไลน์ก็น่าจะมีหมดนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ